สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้างานครับ ฝน ได้ตกลงมานิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็
เอาอย่างมา
เอา กินสร้างดีละ
น้ำมะพร้าวปั่นด้วยจ้า
บรรยากาศตอนนี้ก็คึกคักครับฝนก็ผ่านไปแล้วครับ
มันด้วย
<laughs> มีหอดข้าวหลาม
เอาพี่หมอน
เลาะตลาดครับ หาของกิน อุ้ยลูกศิษย์ใหญ่แห้ง ปิงปอง <laughs> มีแต่ปลาหมึกร้านปลาหมึกแห้งหลายแห้ง เธอร้าน หนูร้านปลาหมึกนี่น่ากินอ่ะ มีสองร้านมีร้านนี้กับร้านนั้นน่ะน่ากิน จะเอาร้านไหน ฮะ นอกขึ้นบ่ เดินไปข้างในหรอ ไม่รู้ ที่จะร้านน้ำเลย
ส้มตำ
บรรยากาศหน้างานครับ แต่คนกำลังทยอยมาครับหลังฝนตกลงแต่ว่าไม่ได้ตกแห้งครับ เอาไปเก็บเดี๋ยวมาเอาใหม่ โอ้ เป็นตากินแฮงเถอะ นี่เป็นตากินแฮง เออ กรอบ เอาไหม
อะไร เอา
20 บาท เอา 20 บาท
เอาไส้กรอก
ใช่ ไส้กรอกยาว คนละร้านหมด นี่ไง ไก่ทอดหาดใหญ่ด้วยนะ
ขึ้นอยู่เจดีย์ เพราะฉะนั้นวันนี้ กับที่ให้ความเมตตากับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง
50 จ้ะ
ที่ยิ่งใหญ่
แม่มาแต่ไส้กรอก มาแต่กิน
แล้วก็ฉลองซุ้มประตูโขง วันนี้
ย่างกันไปหน่อยครับ หาของกินครับ
มาแล้ว
อร่อยไหม
พี่น้องได้บุญหลายๆ ครับ ให้เจริญรุ่งเรือง ครับ ทำมาค้าขายก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ครับ
นะครับ
ใต้การบริหารของ
ของกินมาแล้วครับ
ครับ แล้วก็ฝากภาพยนตร์กับผลงานของหมอลำสร้างภาพยนตร์กับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ครับ วันที่ 17 กรกฎาคมครับ พร้อม
ของกินเยอะแยะเลย
ชาวบ้านโนนสว่างแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็
เอามันเป็น
ถือว่าในส่วนที่
อ๋อ
ในส่วนของ
ถ่ายคลิปไว้ ในหมู่บ้าน ได้น้ำบ่เต็มแก้วเด้อ
บ่ เออ
ได้น้ำบ่เต็มแก้ว
บ่แม่น เพิ่นกัน
แสดงความยินดีแล้วก็ด้วยบุญบารมีของท่านหลวงปู่น้อยนะครับ ที่
สวัสดีครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เรื่องสมณศักดิ์เป็นเจ้าอาวาสวัดนะครับ ก็
แต่ว่ามาตั้งแต่ไป
นะครับ ในส่วนของประตูนะครับ ที่ผ่านมา แล้วก็ท่านมีเจตจำนงในส่วนที่จะมีการพัฒนานะครับ ใน
บรรยากาศคนหลายครับ
บ้าน
โอ้ เอาละครับ ภาพบรรยากาศการตลาดวันนี้ย่างกับแม่หน่อยกับพี่หมอนอิงครับ ฝากไว้เป็นกำลังใจให้เลยนะครับ ฝากแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องสบายสบาย Channel ครับ วันนี้ออนทัวร์วันสุดท้ายของทีมพ่อฮักอีสานใต้ครับ เดี๋ยวเจอกันปิดวงครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ